สวัสดีครับ เช้านี้เราพามาดูบ้านหลังนี้กันนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับผม หลังนี้ตั้งอยู่ที่หนองเสือปทุมธานีนะครับ ตัวบ้านขนาด3 คูณ 6 เมตรนะครับ หรือ 18 ตารางเมตร จะมีระเบียงยื่นออกมาทางด้านหน้าและด้านข้างอีกฝั่งละ 2 เมตรนะครับ มีราวกั้นด้วยนะครับที่ระเบียง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ประตูนี่จะเป็นแบบกระจกนะครับ ส่วนหน้าต่างก็เป็นแบบกระจกเช่นกันครับ เป็นแบบบานเลื่อนนะครับทำให้รู้สึกปลอดโปร่งนะครับ วัสดุที่เราใช้จะเป็นวัสดุจาก SCG ทั้งหลังนะครับ มีคุณสมบัติในการกันความร้อนและการเสียงเข้าออกจากบ้านได้นะครับ มีความแข็งแรงทนทานไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม อายุการใช้งานยาวนานนะครับ ส่วนพื้นเราจะใช้เป็นพื้นกระเบื้องยางลายไม้นะครับ ทนน้ำน้ำหกอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับผม ปลวกก็ไม่กินครับผม ความสูงของบ้าน 3.4 เมตรนะครับ กระโดดได้เลยครับผม ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ เรากั้นห้องด้วยกระจกบานเลื่อนนะครับ มี safety cut ระบบ safety พร้อม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำครับผม สุขภัณฑ์พร้อมจากคอตโต้นะครับ ออกแบบตกแต่งได้ตามใจลูกค้าเลยนะครับ มีพัดลมระบายอากาศ ดวงโคมพร้อมนะครับ ห้องน้ำขนาด 1.2 คูณ 1.5 เมตรนะครับ เราจะกั้นด้วยกระจกบานเลื่อนก่อนไปห้องน้ำนะครับ ท่านใดสนใจหลังนี้ ทั้งตัวบ้านและระเบียงทั้งหลังไปเลย 255,000 นะครับ 255,000 บาทครับผม ทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ หลังนี้ใช้เวลาสร้างประมาณเกือบ 1 เดือนได้นะครับ ดวงโคมดาวไลท์ทั้งหมดติดตั้งให้พร้อมครับ อยากปรับเปลี่ยนแบบไหนบอกได้ครับผม สร้างได้ตามสั่งเลยนะครับ ปรับขนาดได้ระเบียงห้องน้ำเอาหรือไม่เอาก็ได้เช่นกันครับผม ท่านใดสนใจทักข้อความในเพจมาเลยนะครับ ผมรอตอบอยู่นะครับผม ขอบคุณครับ